สวัสดีค่ะ In On at TV กับแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรค่ะ วันนี้แปมจะพามาดูนวัตกรรมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยสำหรับวิถีชีวิตที่หลากหลายกันค่ะ ผลงานวิจัยเหล่านี้เป็นผลงานที่ได้รับการสนับสนุนและดำเนินการวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ค่ะ ซึ่งก็มีการพัฒนามาอย่างหลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับวิถีชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ อย่างวิถีการเกษตรก็มีการพัฒนาอุปกรณ์ทดสอบคุณภาพน้ำและสารเคมีในน้ำด้วยโทรศัพท์มือถือ ที่ผ่านมาการวัดสารเคมีในน้ำคือ เมื่อหยดสารลงไปแล้ว จะเทียบสีผ่านแผ่นกระดาษ ซึ่งการใช้สายตาของคนนั้นอาจทำให้คลาดเคลื่อนได้ค่ะ โดย Smart Aqua App นี้จะใช้งานคู่กับแอป Box ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อทำหน้าที่ให้แสงสว่าง และเมื่อนำโทรศัพท์ไปวางทาบ ก็จะรายงานค่าได้ทันที ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาให้ใช้ได้กับสารวัดทุกยี่ห้อค่ะ นอกจากนั้นยังมีนวัตกรรมระบบควบคุมเครื่องตีน้ำอัตโนมัติ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งค่ะ การดูแลคุณภาพน้ำและระดับออกซิเจนในน้ำเป็นเรื่องสำคัญของการเลี้ยงกุ้ง ระบบควบคุมเครื่องตีน้ำอัตโนมัตินี้ควบคุมตามค่าออกซิเจนที่จะตรวจวัดตลอด 24 ชั่วโมง โดยจะเพิ่มหรือลดจำนวนเครื่องตีน้ำลงตามค่าออกซิเจนโดยอัตโนมัติ และก็ช่วยประหยัดพลังงานได้ค่ะ สามารถตั้งค่ารูปแบบการตีน้ำและเวลาได้ และมีการบันทึกข้อมูลการทำงานและค่าการตรวจวัด และยังสามารถแจ้งเตือนทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ โดยจะส่งผ่านข้อความสั้นๆ มาที่โทรศัพท์มือถือ ลดความเสี่ยงในการสูญเสียผลผลิตได้ค่ะ มาดูวิถีชีวิตคนเมืองกันบ้างค่ะ มีการจำลอง smart city ที่ใช้กล้องวงจรปิดคู่กับซอฟต์แวร์ฉลาดๆ ส่วนนี้เป็นการจำลองเมืองน่าอยู่ ผลงานของน้องคณะสถาปัตย์ม.ธรรมศาสตร์ ด้วยแนวคิดที่ว่าเมืองจะน่าอยู่ต้องเริ่มจากการวางผังเมืองที่ดีค่ะ ปิดท้ายด้วยระบบที่เหมาะกับช่วง AEC ที่สุดนั่นก็คือระบบแปลภาษาอาเซียนที่เป็นการร่วมมือกับเจ้าของภาษาพัฒนาขึ้น เพื่อให้การแปลเป็นไปอย่างถูกต้องมากที่สุดค่ะ โดยข้อแตกต่างจากระบบแปลภาษาอื่นๆ ตรงที่จะแปลโดยไม่ต้องผ่านภาษาอังกฤษก่อน และจะมีการจัดหมวดหมู่ไว้อย่างละเอียด ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตรวจสอบขั้นสุดท้าย ก่อนปล่อยแอปให้โหลดกันค่ะ ผลงานวิจัยเหล่านี้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากมาย เราก็เลือกปรับใช้ให้เหมาะสมและคุ้มค่านะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ